มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง ล่าสุดกัมพูชายอมแล้วครับ เขายอมชูธงขาว ยอมรับเงื่อนไข สี่ ข้อหลักของไทย หลายคนคิดว่าเรื่องนี้จบแล้ว แต่ผมจะบอกพี่น้องตรงนี้ครับ นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของหายนะที่แท้จริง มีบทวิเคราะห์ที่น่ากลัวหลุดออกมาครับ ว่าเบื้องหลังการยอมแพ้ครั้งนี้ คือการแตกหักภายในของระบอบฮุน ตอนนี้พนมเปญแตกเป็นสามก๊ก และฮุนเซนกำลังหักหลังกองทัพของตัวเอง เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาขยี้ให้ฟังครับ ว่าทำไมการที่เขายอมแพ้เรา ถึงกำลังจะนำไปสู่สงครามกลางเมืองของพวกเขาเอง
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหา เราคือเพื่อนกัน พบกับผม สันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องที่ลึกและน่ากลัวกว่าที่สื่อกระแสหลักกำลังเล่นครับ อย่างที่พี่น้องตามกันมาในคลิปที่แล้วแล้ว ตอนนี้ระบอบฮุนกำลังโดนคีมเหล็กบีบจากทุกทิศทาง หนึ่ง คือแรงบีบจากภายนอก มหาอำนาจตะวันตก ทั้ง ยู เอส ยู เค เช็คบิลเครือข่ายอาชญากรรม Prince Group ที่เป็นท่อนำเลี้ยง สหรัฐไม่ต่อสิทธิพิเศษทางภาษี จี เอส พี อี ยู ก็ถอนสิทธิ อี บี เอ การส่งออกที่เป็นหัวใจของเศรษฐกิจกำลังจะตายครับ สอง คือแรงบีบจากภายในที่หนักกว่า คือวิกฤตปากท้องที่เราขยี้ไป การที่ไทยปิดด่านทำให้การค้าชายแดนพัง ราคาข้าวเปลือกในกัมพูชาดิ่งเหว ประชาชนอดอยาก และเริ่มโวยวายผู้นำ พอโดนบีบจนจนตรอกหรือ corner ทั้งนอกทั้งใน สุดท้ายระบอบฮุนก็ต้องเลือกครับ ระหว่างเสียหน้ากับเสียระบอบ และนี่คือปรากฏการณ์ที่หนึ่งครับ การยอมจำนนต่อไทย ในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี ที่กัวลาลัมเปอร์ ซึ่งต้องบอกว่าบิ๊กต่อหรือผบทของเราก็ยืนยันว่านี่คือข่าวดี ฝ่ายกัมพูชาที่นำโดยพลเอกเตียสีหา รัฐมนตรีกลาโหมของเขา ได้ยอมชูธงขาว และยอมรับเงื่อนไข สี่ ข้อหลักที่ไทยเรายืนกรานมาตลอดครับ ข้อแรกคือการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ขัดแย้งชายแดน ข้อ สอง การเก็บกู้ทุ่นระเบิด ซึ่งนี่สำคัญมาก ฝ่ายไทยเสนอไป สิบสาม พื้นที่ กัมพูชายอมดำเนินการใน ห้า พื้นที่ก่อนในเฟสแรก ข้อ สาม การปราบปรามขบวนการไซเบอร์สแกมเมอร์อย่างจริงจัง ที่สร้างความเดือดร้อนให้คนไทยมานาน และข้อ สี่ การจัดการพื้นที่หมู่บ้านชายแดนในจังหวัดสระแก้ว ชัดเจนนะครับ นี่คือการยอมจำนนต่อไทยอย่างเป็นทางการ เพราะพวกเขาจนตรอก พวกเขาทนแรงบีบด้านเศรษฐกิจ และเสียงโวยวายของประชาชนในบ้านไม่ไหวอีกต่อไป แต่พี่น้องครับ ไฮไลท์มันไม่ได้อยู่ที่เขายอมเรา ไฮไลท์มันอยู่ที่เบื้องหลังการยอมจำนนครั้งนี้ครับ นี่คือปรากฏการณ์ที่ สอง การหักหลังหรือ The Betrayal มีบทวิเคราะห์ที่น่ากลัวมากจากนักวิเคราะห์หลายสำนัก เขาชี้ว่าการที่ฮุนเซนสั่งให้เตียเสหาไปยอมไทย มันคือการฆ่ากันทางการเมืองครับ พี่น้องต้องเข้าใจโครงสร้างอำนาจในพนมเปญก่อน ระบอบนี้มี สาม ตระกูลหลักค้ำยันกันอยู่ คือตระกูลฮุนของฮุนเซน ตระกูลซอของซอเข่ง คุมมหาดไทยหรือตำรวจ และตระกูลเตียบันของเตียบัน คุมกองทัพหรือ อาร์ ซี เอ เอฟ มาอย่างยาวนาน ตระกูลเตียบันนี่แหละครับ คือผู้คุมอำนาจกองทัพหรือ อาร์ ซี เอ เอฟ มาอย่างยาวนาน กองทัพคือเสาหลัก แต่ในขณะเดียวกัน กองทัพก็เป็นขั้วอำนาจเดียว ที่มีศักยภาพในการทำรัฐประหารล้มล้างตระกูลฮุนได้ ในวันที่ฮุนเซนต้องการส่งต่ออำนาจทั้งหมดให้ลูกชายฮุนมาเน่ ภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดจึงไม่ใช่ไทย แต่คือกองทัพของตัวเองที่ภักดีต่อตระกูลเตียครับ
และหมากตานี้มันสุดยอดมากครับ ฮุนเซนจงใจส่งเตียเซฮา ซึ่งเป็นลูกชายแท้ๆของเตียบัน ที่เพิ่งรับตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ ส่งไปเป็นคนชูธงขาวด้วยตัวเอง การที่เตียเซฮาต้องไปนั่งยอมรับเงื่อนไขสี่ข้อที่น่าอัปยศ ต่อหน้าคู่ปรับตลอดกาลอย่างไทย มันคือการหักหน้ากองทัพ อาร์ ซี เอ เอฟ ทั้งระบบอย่างรุนแรงที่สุด ฮุนเซนกำลังทำลายเครดิตและบารมีของตระกูลเตียในกองทัพ ทำให้เตียเซฮาถูกมองว่าเป็นรัฐมนตรีกลาโหมที่พาประเทศยอมแพ้ไทย โอ้โห นี่คือการยืมมือไทย ล้างบางขั้วอำนาจกองทัพครับ และเมื่อการหักหลังเกิดขึ้น การแตกหักก็ตามมาครับ และนี่คือไฮไลท์ที่แรงที่สุด ปรากฏการณ์ที่ สาม พนมเปญแตกเป็น สาม ก๊กครับ ตอนนี้พนมเปญไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวอีกต่อไป มีรายงานและบทวิเคราะห์ว่า ตอนนี้สามขั้วอำนาจใหญ่กำลังคุมเชิงกันเอง ตึงเครียดยิ่งกว่าสงครามชายแดนซะอีก ก๊กที่ หนึ่ง คือทัพเตียบัน หรือกองทัพ อาร์ ซี เอ เอฟ นี่คือมังกรที่เพิ่งผูกถอดเขี้ยวเล็บครับ ตอนนี้กำลังเสียขวัญและถูกหักหลัง พวกเขาถูกใช้เป็นแพะรับบาปความล้มเหลวในการปะทะชายแดน และถูกบังคับให้ยอมจำนนที่ จี บี ซี นี่คือกองกำลังที่ถูกอัปยศที่สุด และอันตรายที่สุด เพราะเป็นกลุ่มเดียวที่ทำรัฐประหารได้ ก๊กที่สอง คือทัพซอสุขา หรือกองกำลังตำรวจและมหาดไทย นี่คือหมาป่าที่ฮุนเซนกำลังขุนให้อ้วนครับ ในขณะที่ก๊กที่หนึ่งซึ่งเป็นทหารกำลังถูกกด ฮุนเซนกลับเสริมกำลังให้ก๊กที่สองคือตำรวจขึ้นมาคานอำนาจครับ หลักฐานคืออะไร ในช่วงที่ตึงเครียด ซอสุขา ลูกชายซอเคง รัฐมนตรีมหาดไทยกำลังเดินสายตรวจเยี่ยม และปลุกระดมกองกำลังตำรวจตระเวนชายแดน บี พี พี ของเขาเอง แถมยังให้สัมภาษณ์สื่อเขมรว่า กัมพูชาได้เปรียบในสนามบัตร นี่คือการจงใจสร้างกองทัพที่สองขึ้นมา เพื่อใช้ตำรวจคุมเชิงทหารครับ ก๊กที่ สาม คือทัพ บี เอช คิว หรือกองบัญชาการองครักษ์ พี่น้องครับ นี่คือก๊กที่น่ากลัวที่สุด บี เอช คิว ไม่ใช่กองทัพของชาติ ไม่ใช่ตำรวจ แต่เป็นกองทัพส่วนตัวของตระกูลหุ่น ภารกิจเดียวของพวกเขาคือพิทักษ์ตระกูลหุ่น และฐานบัญชาการของ บี เอช คิว ก็ตั้งอยู่ที่บ้านพักส่วนตัวของฮุนเซนที่ตาเขมา หน่วยนี้เคยถูกใช้ในรัฐประหารปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด มาแล้ว และที่สำคัญที่สุดมีรายงานสะพัดว่า ในช่วงเวลาวิกฤตนี้ฮุนเซนได้สั่งเสริมกำลัง และเคลื่อนย้ายหน่วย บี เอช คิว อย่างหนักครับ พี่น้องคิดตามนะครับ ถ้าคุณเพิ่งสงบศึกกับไทย ทำไมคุณต้องเสริมกำลังกองกำลังกันรัฐประหารส่วนตัวของคุณ คำตอบก็เพราะฮุนเซนไม่ได้กลัวไทยแล้วครับ เขากำลังกลัวก๊กที่หนึ่งคือทัพเตียบันครับ เขากลัวกองทัพของตัวเองที่เพิ่งถูกหักหลัง จะก่อการกบฏ นี่คือสภาวะก่อนสงครามกลางเมือง หรือ Pre-Civil War ที่แท้จริง พอสถานการณ์ภายในมันตึงเครียดขนาดนี้ สามก๊กจ้องหน้ากัน เศรษฐกิจก็พัง ผู้นำอย่างฮุนเซนก็คลั่งสิครับ นี่คือปรากฏการณ์ที่ สี่ The Panic เราเห็นอาการร้อนรนหรือ panic ของเขา ผ่านการโพสต์ Facebook ประหลาดประหลาดๆหลังจากที่เขายอมจำนน จี บี ซี และถูกมองว่าอ่อนแอ ทันใดนั้นฮุนเซนก็โพสต์ประชดประชันอย่างบ้าคลั่ง โพสต์ที่สื่อไทยเอามารายงานกันครึกโครม ที่ฮุนเซนโพสต์ว่า จะปิดด่านร้อยปีหรือ ห้าร้อย ปีก็เป็นเรื่องของไทย ไม่ทำให้กัมพูชาตาย
พี่น้องคิดว่าเขาโพสต์ด่าใครครับ เขาไม่ได้โพสต์ด่าคนไทยหรอกครับ ท่านนายกอนุทินยังบอกเลยว่า ผมยังไม่ได้อ่าน นี่ไม่ใช่ท่าทีของผู้ชนะ แต่นี่คืออาการกลบเกลื่อนของคนที่กำลังจะแพ้ครับ ฮุนเซนกำลังตะโกนโพสต์นี้ใส่หน้ากองทัพก๊กที่หนึ่งและประชาชนของเขาเอง เขากำลังพยายามกลบเกลื่อนความอ่อนแอที่ตัวเองเพิ่งไปยอมจำนนต่อไทย เขากำลังพยายามรักษาหน้าที่แตกสลายไปแล้ว นี่คือพฤติกรรมของผู้นำที่จนตรอก และกำลังจะแพ้ภัยตัวเองครับ นี่แหละครับพี่น้อง ผลของการกระทำกรรมตามสนองครับ ระบอบฮุนเซนได้สร้างความเดือดร้อนให้ไทยมาตลอด ทั้งการปะทะชายแดน ทั้งแก๊งสแกมเมอร์ แต่วันนี้พวกเขากำลังล่มสลายจากภายใน การที่พวกเขายอมชูธงขาวสี่ข้อที่กัวลาลัมเปอร์ มันไม่ใช่จุดจบของปัญหา แต่มันคือจุดเริ่มต้นของหายนะที่แท้จริงครับ การที่ฮุนเซนหักหลังกองทัพของตัวเอง เพื่อรักษาอำนาจให้ลูกชาย ได้สร้างศัตรูที่อันตรายที่สุดขึ้นมาในใจกลางพนมเปญ วันนี้ฮุนเซนอาจจะสงบศึกกับเรา แต่เขากำลังจะเปิดสงครามกลางเมืองกับคนของเขาเองครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่ายังไงครับ ชัยชนะที่แท้จริงของไทย ไม่ใช่แค่ได้มาซึ่งข้อตกลง จี บี ซี สี่ ข้อ แต่ชัยชนะที่แท้จริงคือ การที่กรรมตามสนองระบอบที่มุ่งร้ายต่อเพื่อนบ้าน และวันนี้พวกเขากำลังแพ้ภัยตัวเองทำลายล้างกันเองจากข้างในครับ และสุดท้ายนี้ผมอยากให้เราแยกแยะครับ ในขณะที่เราวิพากษ์ระบอบฮุนเซน เราต้องไม่ลืมพี่น้องชาวกัมพูชาที่บริสุทธิ์ พวกเขาก็กำลังเป็นเหยื่อของวิกฤตเศรษฐกิจปากท้อง เป็นเหยื่อของความบ้าอำนาจของตระกูลฮุน ศัตรูที่แท้จริงของคนไทย คือระบอบฮุน ไม่ใช่ชาวกัมพูชาครับ สรุปสั้นๆวันนี้ครับพี่น้อง กัมพูชายอมแพ้ไทย แต่หายนะเพิ่งเริ่ม หนึ่ง การยอมจำนน กัมพูชาชูธงขาวในการประชุม จี บี ซี ยอมรับเงื่อนไข สี่ ข้อของไทย ทั้งถอนอาวุธหนัก ทั้งกู้ระเบิด ทั้งปราบสแกมเมอร์ และจัดการพื้นที่ชายแดน สอง. เหตุผลที่ยอม เพราะจนตรอกครับ โดนบีบสองทาง ทั้งภายนอก ยู เอส อี ยู ตัดสิทธิภาษี จี เอส พี และ อี บี เอ และภายในวิกฤตราคาข้าว ประชาชนอดอยาก สาม. การหักหลัง แต่เบื้องหลังคือฮุนเซนยืมมือไทยล้างบางการเมือง เขาจงใจส่งเตียเสหาย ลูกชายเตียบัน ไปยอมแพ้เพื่อหักหน้าและลดเครดิตกองทัพ อาร์ ซี เอ เอฟ ซึ่งเป็นขั้วอำนาจเดียวที่รัฐประหารเขาได้ สี่. การแตกหัก สามก๊ก การหักหลังครั้งนี้ทำให้พนมเปญแตกเป็นสามก๊กครับ ก๊กหนึ่ง ทัพเตียบัน ทหาร ถูกหักหน้าเสียขวัญและแค้น ก๊กสอง ทัพซอสุขา ตำรวจ ถูกฮุนเซนเสริมกำลังขึ้นมาคานอำนาจทหาร ก๊กสาม ทัพ บี เอช คิว องครักษ์ของฮุนเซน กองทัพส่วนตัวของฮุนเซนที่มีรายงานว่ากำลังเสริมกำลัง ไม่ใช่เพื่อสู้กับไทย แต่เพื่อกันรัฐประหารจากก๊กที่หนึ่งครับ ห้า. ฮุนเซนคลั่ง พอภายในมันแตกหัก ฮุนเซนก็คลั่ง โพสต์ประชดปิดด่าน ห้าร้อย ปี ไม่ใช่การด่าไทยอัพ แต่คือการกลบเกลื่อนความอ่อนแอ และตะโกนใส่หน้ากองทัพของตัวเองที่เพิ่งถูกหักหลัง หก. บทสรุป การยอมแพ้ไทยไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของหายนะที่แท้จริง ฮุนเซนกำลังจะเปิดสงครามกลางเมืองกับคนของเขาเองครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ at Kim Property Live ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ